ว้าวเจอมะม่วงด้วยแม่ลิงเจอมะม่วงด้วยเก็บกันเลยเก็บกันเลย part นี้นะแม่ลิงจะเตือนให้แกทำอะไรอีกดีนะ
ไม่ต้องเลย part นี้นะคะ เราจะทำห้องซักรีดกันนะ เพราะว่าบ้านเรายังไม่มีห้องเอาไว้ซักรีดเลย
อะไรอะแม่ลิงอยากได้อะไรอีกแล้วอ่ะ
ก็พี่ลิงลบมาหลาย part แล้วนะ เพราะฉะนั้น part นี้เนี่ยต้องให้เกสทำอะไรบ้างเถอะ
ก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวพี่ลิงอยากจะเห็นมากเลยว่าห้องนั้นมันเป็นยังไงอะ
ก็คงเอาไว้ข้างๆห้องครัวแหละมั้งคะ
ได้เลยไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้เดี๋ยวนะ <laughs> มาอยู่กันใน มาอยู่กันในเกม Roblox กับ Tree Land เย้ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เกสก็กำลังจะมาเก็บ มะม่วงได้แล้วใช่ไหมแล้วปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าฝนตกนั่นเอง โอ้ยทำไงดีอ่ะ เอาไปเท่าที่เอาไปเท่าที่ทำได้แล้วกัน โอเคฮึบวันนี้นะคะ เกตว่าจะ ทำห้องซักล้างนะคะ หรือว่าห้องรีดผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอามะม่วงออกอันนึงนะคะ โอเค เอาแตงโมดีกว่า โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรงคอมไบหน้าร้านขายของเลยนะจ๊ะ
แม่เลงยังไม่ได้แนะนำตัวเลยแกเรามาแม่เลงแนะนำตัวบ้างอะ
พี่ลิงแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับน้องๆเย้ วันนี้แม่เลงก็จะงองแงให้เกสซื้อของให้อีก
เดี๋ยววันนี้เกจะไอ้นี่ วันนี้เกจะทำห้องซักล้าง ก็แม่ลิงอยากมีอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้ EP หน้านะพี่ลิง
ก็ได้ EP หน้าก็ได้
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าที่ให้พี่ลิงร้องงองแงว่าอยากจะได้อะไรอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ EP นี้เนี่ยเรามาทำห้องซักล้างกันว่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันตรงคอมไบเลย งอ combine แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะกำลัง combine แตงโมนะคะ
สวัสดีนะนายสวัสดี
โอ้โห <laughs> pick up pick up pick up แป๊บ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมา combine มะม่วงอีกทีหนึ่ง เอาแตงโม
แตงโมโอ๊ยโอ๊ย
แตงโม แตงโม แตงโมก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็มะม่วงค่ะ ฮึบ อ่ะ โอเค combine มะม่วงแล้วก็เดี๋ยวเอาไปขายกันนะจ๊ะ
เย้ เย้
ไป แล้วก็ อุ๊ย อุ๊ย กดผิด ไม่เป็นไร อึ๊บ combine อุ๊ย
สวัสดีนายสวัสดีนาย
โอเค ขายกันเลย วู้ วคือเราต้องเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆก่อนนะคะ เพราะเกดไม่แน่ใจเลยว่ามันราคาเท่าไหร่ แต่ว่าหูมะม่วงก็ได้เยอะนะคะ แต่ว่า watermelon ได้เยอะสุดนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเกดคิดว่าอยากจะไปเก็บไอ้นี่นิดนึงอะค่ะ กล้วย ทุกคนนึกออกใช่ไหม กล้วยที่มันเป็นลูกกล้วยใหญ่ๆของ part ที่แล้วอะอู้รถใครเนี่ย
รถใครเนี่ย
ไม่เป็นไรงั้นเราไปเก็บกล้วยใหญ่ๆอันนั้นกันดีกว่า ไปเลยค่ะ ลุยเลย เย้ เพราะเกคิดว่าฝนตกแบบนี้เนี่ยไม่น่าทันนะคะ ที่เราจะมา อุ๊ย ฝนตกแบบนี้ไม่น่าทันที่เราจะไปเก็บแตงโมเพิ่มอะนะ เราไปเก็บกล้วยกันดีกว่า อันนี้คือเกดก็สังเกตซ้ายขวาหน้าหลังอะนะคะ ว่ามันมีอะไรให้เราเก็บเพิ่มเติมอีกไหมนะ ซึ่งมันไม่มีเลย ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บ กล้วยกันเลยดีกว่า
กล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มวู้
โอ้ my god เมื่อกี้นะคะ ตอนที่กำลังจะขับไป เก็บกล้วยยักษ์นะคะ พี่เกดก็ได้เจอกับนี่ค่ะ ต้นนี้คิดว่าน่าจะเป็นทุเรียนหรือเปล่า ดูสิลุ้นกันฮืดโอ้ตายแล้วชนอย่างแรงเลย แอปเปิลแอปเปิลอะ เฮ้ย ดูดิทุกคน มันหายไปต่อหน้าต่อตาเลย มันไม่โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เราไปเก็บกล้วยกันเหมือนเดิมก็ได้ <laughs> เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
เพลงบอกเลยเพลงนี้น้องๆไม่รู้จักแน่ต้องร้องเพลงว่าหอยหา ความรักความเมตตา
เดี๋ยวพี่ลิง <laughs> ไปเราไปเก็บกล้วยกันเถอะ แย่มากเลยอ่ะ โอ้ my god เจอกล้วยยักษ์ แล้วก็มีคนกำลังพยายามเก็บ โม่ โม่เสร็จพี่เกดดินี่ก็เสร็จพี่เกดดิอ๋อขอโทษนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออภัยนะคะ ขออนุญาตเก็บจ้า แย่แย่พี่เกดแย่ <laughs> อืด อืด เดี๋ยวนะฮืดโอ้โหพอดีเดะเดี๋ยวพอดีเดะอึบอึบ งอเก็บ แป๊บ pick up ปึ๊บ pick up fruit อึบเก็บได้ไหมเนี่ยเก็บได้ดิเก็บดิเก็บได้ดิเก็บได้ทำไมเก็บไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะถอยอีกนิดนึงโอเค เดี๋ยวนะคะขออนุญาตโอเคเรียบร้อยแล้วก็โยนไปใส่ที่ด้านหลังของตัวเอง ได้อยู่นะคะขออนุญาตพี่เกดเก็บแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมา หูจะบอกว่ามันเป็นการเก็บที่ลำบากมากเลยนะแต่ได้ของแล้วโอ้ชื่นใจนะจ๊ะ ฮึบได้ไหมเนี่ยอันเนี้ยอันสุดท้าย อยู่บนหัวเลย ได้แล้ว ครบนะคะ ครบ เรียบร้อย โย โย ขอโทษด้วย พี่เกตแย่งมา เงอโอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในกันดีกว่า ด้านในป่าฮึดโอเค โอ้โห โอ้โห ชนต้นไม้มันมืดด้วยนะคะ พี่เกตลืมไปเอาทอสมานะ ไม่เป็นไรค่ะ ลองไปกันดู ฮึบ ไป คือในนี้เนี่ย เครื่องบินไม่ควรขับเข้ามานะ ตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่ามันมืดมาก มากถึงมากที่สุดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะมาหาตังค์ให้ได้เยอะๆเนี่ย เราก็ต้องมาตรงที่ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วย อ๋อ นี่ไงเห็นแล้ว เห็นไหม เห็นเป็นเงาดำๆตรงทางนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีผลอยู่หรือเปล่า ฮึบ เราก็ต้องสังเกตทางให้ดีๆ แพ่แรงบอกเลยเกตเป็นโคตรเก่งเลย โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราเจอต้นกล้วยอื่นๆแล้ว เพราะฉะนั้น ฮึบ เราก็ต้องค่อยๆเลาะไปค่ะ ว้าแต่ข่าวร้ายก็คือมันไม่มีลูกอยู่นั่นเอง ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเอามันไปขายกันเลยดีกว่า ไป เราก็ต้องไปตามแสงสว่างนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตรงที่หน้าคอมไบเลยนะคะ ก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าถ้ากล้วยขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ย คอมไบแล้วเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหน โอ้โห แค่ขนาดปกติแกก็ว่ามันใหญ่แล้วนะ นี่ขนาดนี้เนี่ย โอ้โห มันต้องอลังการแน่ๆเลยนะคะ ไป งั้นเดี๋ยวเราเอามันไปขายกันเลย มา เรามาลองคอมไบมันกันดูนะ ดูซิว่ามันจะได้ขนาดไหน โอ้โห ลูกใหญ่มาก คอมไบค่ะ วู้ฮู้ ดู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 ลุ้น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  อ้ายตื่นเต้นแม่ลิงตื่นเต้นเลย โอ้โห เดี๋ยว เครื่องบินรับน้ำหนักไม่ไหว <laughs> โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอเค มา เราเอามันไปขายกันดีกว่านะคะ โอ้โห โอเคค่ะ ดูซิว่าจะขายได้เท่าไหร่ สวัสดีครับ คุณเอาของมาขายอีกแล้วนะครับ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าจำได้ว่า โอ้โห นี่ไงคะ ได้ลูกละ20เลยนี่ วู้ โอเค ตอนนี้ก็มีตังค์เยอะพอสมควรแล้วนะคะ แกคิดว่าเราน่าจะไปตกแต่ง หรือว่าสร้างเป็นห้องซักผ้าได้เรียบร้อยแล้วนะ อุ๊ย อันนี้เขาทำสวยมากเลยนะ เขาทำเป็นแยกแยกแยกกันนะคะ ไปเรากลับบ้านของเรากันเถอะ นี่บ้านเราอยู่ทางนี้ค่ะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็ยังมืดตื้อๆอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้น ไป อุ้ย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  ทำไมมีเครื่องบินมาอยู่ เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยว นี่บ้านฉันนะ นี่บ้านฉันนะ หรือว่าคนนี้นะที่ <laughs> ตะกี้นี้เราแย่งเขามาขอโทษนะคะ ขอโทษไปแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปทางด้านบนนะคะ ห้องซักรีดเดี๋ยวนี้คือบ้านของพี่ห้องของพี่ลิงใช่ไหม
ใช่แล้วห้องของพี่ลิงอยู่นี่ไง
แล้วก็เดี๋ยวเกสจะทำเป็น ตรงนี้ห้องครัว ห้องครัวนะคะ ส่วนห้องซักรีดคงออกไปทางนั้นเพิ่มเติมไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่ามันจะไป ก้าวก่ายบ้านคนอื่นเขานะ เดี๋ยวออกมาทางนี้ดีกว่า นี่ อึ๊บ นี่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  ออกทางนี้ไปนะคะ จะดีกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเอาอีตรงทางนี้ออกเลยนะคะ แล้วก็ ซื้อทางทั้งหมด walkway เอาเป็นทาง straight ธรรมดา แล้วก็เอาเป็น light อันนึง โอเค อึ๊บ เรียบร้อยค่ะ วู้ เกตตื่นเต้น เกตตื่นเต้น พี่ลิงก็ตื่นเต้นไปหมดทุกอย่างนั่นแหละ แล้วก็ เอ้ย อันนี้คือ เขาเรียกว่า ต้นไม้ของเราใช่ไหม งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็เอามันเลี้ยวขวาไปเลย แล้วก็ทำเป็นห้อง ซักรีดไว้ตรงนี้นะคะ เอาเป็นห้องโล่งๆแล้วกัน มันจะได้ทิ้งน้ำทิ้งอะไรได้นะ โอเค แล้วก็ไปที่ building นะคะ ขอเป็นห้องธรรมดาไซส์ธรรมดาก็พอ เอาเป็นห้องไซส์ S แล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็ติดตั้งเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว วู้ฮู้
แล้วก็เราจะ ติดอะไรอีกเกต
อย่าเพิ่งตื่นเต้นมากนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ มาที่เฟอร์นิเจอร์นะ อึ๊บ เอ โห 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 มีของเยอะแยะเลยอ่ะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง โอ้โห เกเจอแล้วนะคะ เป็น washer นะคะ แล้วก็เป็น dryer นั่นเอง เป็นเครื่องเป่าแห้งอันนึงนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องล้างอันนึงนั่นเอง เกจะซื้อ อย่างละ2แล้วกันนะคะ ดูซิว่าเงินจะพอหรือเปล่า โอเค เงินพอด้วย เงินพอด้วย แล้วก็พอเข้ามาทางนี้ปุ๊บ เราก็จะมา ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ฮึบ ปั่นแห้งนะคะ เอาฝั่งปั่นแห้งเอาไว้ตรงนี้ อุ๊ย เอาปั่นแห้งไว้ติดกันนะจ๊ะ นี่ ส่วนทางฝั่งนี้นะคะ เอาเป็นฝั่งเครื่องซักผ้านั่นเอง เราเอาเพเยอออกมา1ช่อง โอเค ฮึบ แล้วก็เดี๋ยวติดไฟเลยค่ะ เกตมีไฟ เราต้องซื้อไฟเพิ่ม โอเค แล้วก็เพจนะคะ เอาไว้ตรงนี้1อัน ติดกันเลย โอเค เรียบร้อย ห้องก็สว่างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้ว ห้องซักรีดของเรา วู้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เกตไปได้ ของพิเศษมาเพิ่มเติมด้วย คือ ดูนะคะ เกตได้เป็นโซฟาอะไรก็ไม่รู้มาเป็น VIP นะคะ ก็กดเพจนะคะ แล้วก็วางได้เลยฮึบ ดูสิว่าวางได้ไหม วาง โอเค เรียบร้อยค่ะ เป็นโอ้โห โซฟาหรูหรามาก นี่เลิศมากๆเลย เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้องซักรีดของเกนะคะ สวยงามอลังการมาก เวลาเราจะซักผ้าเนี่ยเราก็เอามาซักที่ห้องนี้ได้เลยนะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้เกไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า คราวหน้าเนี่ยพ่อลิงจะให้แกสร้างของเล่นด้วย
ไหนไหนอันไหน
อันที่มันเขียนอันนี้อันนี้
เดี๋ยวนะ โอ้ น่ารักดีนะคะ พวกของเล่นพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ นี่ไง โอ้โห จริงด้วย
นะเกตเอาห้องเล่นเกมนะเกต
ได้ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เรามาดูอีกทีนึงนะ ว่าเราจะสร้างอะไรกันดี
โอเคเลยเย่เย่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งหน่องให้ด้วยนะครับ วันนี้แพริงไปแล้วมัวมัวบายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย